สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภผู้ที่มีวันเกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมโดยประมาณนะคะ ก็ทางช่องเป็นการดูดวงแบบตะวันตกการแบ่งวันที่องศาจึงไม่เหมือนโหราศาสตร์ไทย ถ้าเกิดใครไม่ทราบเนี่ย ก็สามารถยึดวันที่ตามคลิปวิดีโอเป็นหลักเลยนะคะ ถ้าเกิดใครทราบเนี่ยอยากจะให้คุณเน้นนะคะ เน้นดาวศุกร์ของคุณที่อยู่ในราศีพฤษภนะคะไพ่ออกมาแล้วนะคะ ก็คือวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมเนี่ยดาวศุกร์จะเดินเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะ เรือนที่สี่ก็คือหมายถึงเรือนบ้านครอบครัว บางคนอาจจะมีการตัดสินใจนะคะ จบปัญหาบางอย่างที่มันคาราคาซังมาในเรื่องราวของความรักนะคะ เหมือนกับว่าอาจจะขอเวลากลับไปอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะจบนะคะไพ่ The Tower มาแล้วนะคะ คือตัดสินใจเลิกนะคะ กับความสัมพันธ์ที่มันรู้สึกว่าไปไปมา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 หายหายรักๆเลิกๆนะคะ การรอคอยนะคะ รอเหมือนกับว่าเมื่อไหร่เขาจะติดต่อกลับมา ส่งข้อความไปแล้วนะคะ ทำไมถึงไม่อ่านอะไรลักษณะแบบนั้นเนาะ ความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับว่า ทำไมต้องให้เรารอ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ The Moon นะคะ เหมือนกับความรักเนี่ยอยู่ในความไม่แน่นอน ไม่แน่ใจ ไม่รู้จะยังไงนะคะ ก็คือบางทีก็ดีเหลือเกินนะคะ บางทีก็คุย บางทีก็หายไปนะคะ อย่างนั้นนะคะ ใครที่มีดาวศุกร์อยู่ในราศีพฤษภเนี่ย แสดงว่าจะโดนดาวยูเรนัสนะคะ ดาวยูเรนัสเนี่ยจะให้อิทธิพลที่ว่าไปไปมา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 หายหายรักรักเลิกเลิกนะคะ ลักษณะแบบนั้น ถ้าเกิดใครมีดาวศุกร์นะคะ ประมาณเขาเรียกว่าตรงกลางองศา ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ อย่างเงี้ย หรือประมาณ สิบถึงยี่สิบ อย่างเงี้ย ก็จะโดนองศาพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นนะเดือนนี้นะคะ อาจจะมีการตัดสินใจบางอย่างนะ การตัดสินใจของเขาเรียกว่า เอ่อ Knight of Swords เนี่ยคือความคิดที่ตัดสินใจลงมาว่า โอเค ฉันเลิกรอแล้วนะคะ The Tower เขาเรียกว่ามีโอกาสพังทลายนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนไม่แน่นอนนะคะ ก็คือมันเจ็บแหละ แต่คืออยากให้มันจบนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้มีโอกาสจบสูงสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความรักนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ มีโอกาสเจอคู่นะคะ คนคนนั้นที่คุณรออยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ หรือว่าชาวราศีธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ชาวราศีธาตุดินเหมือนคุณ อาจจะเจอกันในสถานที่ใกล้น้ำนะคะ ก็อาจจะไปเยี่ยมบ้าน พากันไปทานอาหารอะไรลักษณะแบบนั้นนะคะ เรามาดูว่าไพ่ใบสุดท้ายของแต่ละแถวเป็นยังไงนะคะ ก็ยังเป็น Page of Swords อยู่นะคะ คิดว่าจะมีการตัดสินใจเกิดขึ้นแน่นอนจากความสัมพันธ์ที่มันไม่แน่นอนนะคะ และทีนี้สำหรับคนโสดคิดว่ามีโอกาสเจอสูงมากนะคะ ไพ่แปดไม้เท้าเข้ามาแปดคทานะคะ เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีอะไรโดดเด่น ราศีมังกรนะคะ มังกรก็คือธาตุดินอย่างที่บอกว่า Page of Pentacles นะคะ มีโอกาสเป็นชาวธาตุดิน แล้วดาวอะไรโดดเด่นคะ North Node นะคะ ก็คืออยากจะบอกว่าอันเนี้ยอาจจะให้อิทธิพลที่ความรู้สึกว่าเจอกันแล้วเนี่ยเหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน เหมือนรู้สึกเหมือนเคยเจอที่ไหนอะไรลักษณะแบบนั้นได้นะคะ ดูกันว่าเมื่อไหร่จะเจอนะคะหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นหนึ่งเดือนหลังจากนี้นะคะ เราดูดวงเนี่ยก็คือที่เราคุยคุยกันคือเดือนสิงหาคม อาจจะเป็นกันยาก็ได้นะคะ หลังจากที่ดาวพฤหัสเดินถอยหลังแล้วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภนะคะ ถ้าเกิดคุณต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างสำหรับความรักที่มันมีแต่การรอคอย ความผิดหวังการไม่แน่ใจนะคะเขาเรียกว่าไม่เคยให้ความชัดเจนกับเราเลยนะคะ มีโอกาสที่จะจบสูงมาก การตัดสินใจนี้อาจจะเกิดมาจากตัวคุณเองก็ได้นะคะ แต่ว่าสำหรับคนโสด มีโอกาสเจอคู่แบบปุบปับเลยนะคะ แบบว่าเฮ้ย ไม่ทันตั้งตัวอะไรประมาณนั้นเนาะ สำหรับเดือนสิงหาคมก็ขอบคุณมากๆค่ะ